สวัสดีครับวันนี้พบกับ OHHOTOYS นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจากเรื่องแฝด5นะฮะกับตัวของ Sega นั่นเองตัวนี้จะเป็น super premium นะฮะ นี่จากของ Sega จากเรื่องอะไรนะเจ้าสาวผมเป็นแฝด5ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวนิโนะนะฮะเป็นชุดแต่งงานนั่นเองนี่ อันนี้คือจะเป็นหน้ากล่องนะฮะอันนี้เป็นด้านข้าง นี่อันนี้อีกด้านหนึ่ง อีกข้างหนึ่งนะฮะแล้วก็ด้านบนกับ ด้านล่างมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเป็นยังไง คือตรงเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะว่าผมจำไม่ได้ว่าผมสั่งมาครบทุกตัวหรือเปล่า เหมือนจะสั่งมาเป็นแค่บางตัวเท่านั้นอันนี้ในกล่องเป็นแบบนี้นี่จะมาเป็นชุดของพลาสติก คลุมไว้อีกทีหนึ่งคืออย่างนี้นะฮะนี่ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้จะห่อพลาสติกแล้วก็มีพลาสติกหุ้มที่ปลายข้างล่างอีกทีหนึ่ง แบบนี้ ตัวนี้จะไม่ได้มีฐานมาให้นะฮะเขาจะใช้เหมือนกระโปรงเนี่ยเป็นตัวฐานไปเลย นี่คือเหมือนใช้กระโปรงเนี่ยขอบตรงเนี้ยเป็นตัวฐานไปเลยวางไปอย่างนี้เลย คือมันจะไม่ได้มีตัวฐานเสียบหรือว่าอะไรให้อีกทีหนึ่งนะฮะชุดก็คือจะเป็นเจ้าสาวสีขาวแบบนี้ นี่ เป็นสีขาวปกติไม่ได้ไฮไลท์นะฮะชุดเป็นกรอบอกตัวผมเนี่ยก็จะไล่เงาตรงปลายจะเป็นเข้มๆข้างบนก็คือจะเป็นอ่อนๆไล่เงามาอย่างที่ปกติก็จะมีเป็นโบผีเสื้อนะฮะ ติดอยู่ หน้าก็จะประมาณนี้นี่ ส่วนข้างล่างเนี่ย มันจะเป็นกระโปรงที่แบบเว้าเข้าไปนะฮะ มันจะขยับได้นิดนึงเป็นไม่ได้แบบแข็งนะฮะ นี่ตรงข้างในเนี่ยจะเป็นกลวงหมดเลย นะฮะแล้วก็จะมีเป็นตัวขาใส่เป็นส้นสูงอยู่นะฮะผมจะไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ <laughs> นี่ ประมาณนี้คืออย่างที่บอกตัวเป็นกระโปรงฐานเนี่ยเป็น ฐานใช้เป็นกระโปรงก็คือวางเป็นปกติอย่างนี้เลย นี่คือเราไม่ต้องมีอะไรมา ลองเลยนะฮะ นี่โดยรวมถือว่าสวยฮะตัวนี้ ในตัวอื่นผมจำไม่ได้ว่าได้สั่งมาเพิ่มหรือเปล่านะฮะจะต้องรอลุ้นอีกทีนึงอันนี้เราเอามาเป็นตัวนิโนะให้ดูก่อนแล้วกันนะ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมอาจจะหาแซมหาเติมมาให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนี่ อันนี้ความสูงเนี่ยตัวนี้นะครับมันอยู่ที่21 เซน นี่นะฮะจากฐานจนถึงเนี่ยตะงอยผีเสื้อตรงนี้นะฮะอยู่21 เซนก็ถือว่าเป็นไซส์โอเคอยู่เลยนะฮะของ Sega ตัวนี้ นี่ นะฮะใครชอบตัวนี้ก็ไปลองซื้อเลือกหากันดูแล้วกันที่ร้านของเรายังพอมีเหลืออยู่นะฮะถ้าใครชอบก็ไปลองดูแล้วกันครับวันนี้เราก็เอามารีวิวกันให้ดูนะฮะถ้าชอบตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ